อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าของโรงแรมเป็นป้าย ของโรงแรม สีแบนะคะ มีจักรยานให้ปั่นออกกำลังกายด้วยนะคะ ลองดูถ้าล้มก็ไม่ต้อง ตัดต่อออกนะคะ จะได้รู้ รู้เลยว่า ต้องออกกำลังกาย เป็นอย่างยิ่ง